สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวราศีมีน คลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นช่วง 2 อาทิตย์หลังของกุมภาพันธ์นะคะ ชาวมีนนะคะจะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง 15 มีนาคมจนถึง 12 เมษายนนะ ชาวมีนทุกท่านเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวมีนในช่วง 2 อาทิตย์นี้บ้าง และไพ่อยากเตือนหรือแนะนำอะไรเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจากไพ่ให้ชาวมีน 10 ใบค่ะ ชาวมีนนะคะ <coughs> 2 อาทิตย์นี้ เหนื่อยหน่อยนะ จะเป็นช่วงที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรเยอะนะคะ มีเรื่องให้ต้องเหนื่อย มีเรื่องให้ต้องรำคาญใจเนาะ โดยเฉพาะที่มาจากบริวารคุณนะ หรือลูกน้องนะคะ เหมือนช่วง 2 อาทิตย์นี้ พึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ลูกน้อง บอกให้ช่วยอะไรก็ไม่ค่อยได้ บอกให้ทำอะไรก็ไม่ค่อยทำ อาจจะทำแต่ทำแล้วมันไม่สำเร็จสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องมาตามแก้ไขตามดูตามรับผิดชอบ แล้วสุดท้ายคุณก็เอามาทำเองก็จะเร็วกว่าอะไรเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะนั้นเนาะ ชาวมีนนะคะ ส่วน2 อาทิตย์นี้มันเป็นเรื่องของที่คุณต้องทำงานเยอะทำงานไวทุกอย่างมีเขาเรียกอะไรอะ time frame เข้ามานะคะ มีข้อจำกัดเรื่องของเวลาตลอดนะ จะต้องส่งตอนนั้นส่งตอนนี้มีเรื่องของ ความเร่งรีบเข้ามานะคะ คือต้องเสร็จให้ทันไม่นั้นไม่ได้เงี้ย แล้วพอเป็นลักษณะเนี้ยเหมือนกับลูกน้องคุณก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้มากนะคะ มันก็เลยบางครั้งคุณต้องลงมือทำเอง พอทำเองเสร็จคุณก็จะเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ แต่ถามว่าคุณเอาอยู่ไหม คุณเอาอยู่นะ คุณทำได้ แต่ว่า จะเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะจริงๆยังไงแล้วเนี่ย คุณก็อยู่ในตำแหน่งที่ เอาอยู่แหละ เพราะคุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณมีประสบการณ์สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ถือว่าคุณทำได้ในช่วง2อาทิตย์นี้ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะ ส่วนหัวหน้างาน ก็เป็นช่วงที่ คุณเอาอยู่นะคะเหมือนกับ เขาเกรงใจคุณนะคะคือไม่ว่าคุณจะพูดอะไรหรือทำอะไรเนี่ยเขาเชื่อคุณหมดเลยนะคะบอกให้ทำอะไรเขาก็จะ ค่อนข้างให้เกียรตินะคะแล้วก็ให้ความเคารพคุณเป็นอย่างดีมองคุณเป็นเหมือน คุณตัดสินใจได้คุณดูแลได้อะไรเงี้ยคือเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับคุณนะคะลูกค้าเองก็เหมือนกันนะไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรหรือพูดอะไรไปเนี่ยเขาจะเชื่อฟังนะคะค่อนข้างดีเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจังหวะเนี้ยคุณอยากจะเข้าไปขอ ยอดขายหรือขอโอกาสหรือขอเพิ่มยอดอะไรพวกนี้นะเป็นจังหวะที่สามารถทำได้นะคะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะพูดอะไรลูกค้าค่อนข้างเชื่อฟังค่อนข้างมองว่า คุณเป็นคนมีเหตุผลมีหลักการแล้วก็ โน้มน้าวได้ดีอย่างเงี้ยนะคะเป็นจังหวะที่2อาทิตย์นี้คุณจะโน้มน้าวลูกค้าได้ดีมากๆกับหัวหน้างานนะคะได้ดีมากๆเนาะเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากไปขอ งบประมาณเพิ่มขอบัตเจ็ตขอเซ็นเอกสารอนุมัติอะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นจังหวะที่น่าเข้าไปขอนะถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า 50% นะคะถือว่าดี ส่วน เรื่องอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะ2อาทิตย์นี้คุณมีความสุขกับครอบครัวดีนะคะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะมีความฝันที่อยากทำให้ครอบครัวมีความสุขอยากทำอะไรที่ให้ครอบครัว อยู่กันแบบแฮปปี้มีความสบายอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นความคิดที่อยู่ในใจหรือเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำให้กับครอบครัวนะคะแต่ว่าถามว่า มันทำได้ไหมมันทำได้แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังน่ะบางครั้งมันอาจจะ เกินกำลังคุณในตอนนี้ไปนะคะหรือว่าอาจจะมากมากเกิน เขาเรียกอะไร คาดหวังสูงไปอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็ได้นะคะคือมันก็เลยจะเป็นช่วงที่ความสำเร็จมันก็เลยจะไม่ได้มาง่ายๆนะคะอย่างเช่น เราคาดหวังจะถูกรางวัลที่1เนี่ยลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยอันเนี้ยคาดหวังสูงถูกไหมซึ่งโอกาสน้อยมากๆที่มันจะได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะนี้เนาะเป็นการคาดหวังที่ สูงเกินไปอ่ะแต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากทำงานที่มันได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นกว่านี้สัก 5,000 แล้วเราเปลี่ยนงานอันเนี้ยมีความเป็นไปได้นะคะอันมันกำลังเทียบให้ดูว่าความคาดหวังสูงมันคืออะไรเนาะก็อย่าไปคาดหวังอะไรมันเยอะนะคะถ้ามันไม่คาดหวังเยอะมันก็จะสำเร็จแต่บางคนก็อาจจะบอกว่า ก็ต้องตั้งเป้าไว้สูงๆสิเราจะได้ไปให้ถึงถ้าไปไม่ถึงอย่างน้อยมันก็ยังได้ถึงแบบดีอ่ะเกือบดีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะส่วน เรื่องของ เอกสารสัญญา อะไรแล้วแต่นะคะเรื่องธุรกรรมอะไรที่จะต้องมีการเซ็นเอกสารในช่วง2อาทิตย์นี้ให้หยุดไว้ก่อนไม่อยากให้ทำอะไรเลยนะคะ2อาทิตย์นี้ คือ เอกสารหรือธุรกรรมต่างๆที่ คุณจะทำเนี่ยมันเหมือนคุณเอาอยู่มันเหมือนคุณทำได้แต่เพียงแต่ว่า พอทำไปแล้วเนี่ยคุณจะ ลำบากในอนาคตคือณตอนนี้ที่คุณมองหรือคุณอ่านเงื่อนไขต่างๆอะไรเนี่ยมันดูดีหมดเลยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ พอคุณเซ็นไปแล้วนะปัญหามันจะเกิด ในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะต้องทำอะไรในช่วง2อาทิตย์นี้อย่าเพิ่งทำถ้าเลื่อนได้เลื่อนก่อนนะคะเลื่อนไปก่อนแล้วจะดีกว่าไม่งั้นถ้าคุณเซ็นไปเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาในอนาคตมันจะทำให้คุณลำบาก มากกว่าที่คิดหรือมากกว่าที่คาดหวังไว้นะคะ ในหลายๆคนนะของชาวมีนนะคะ2อาทิตย์นี้จะเป็นช่วงที่เหมือนกับ คุณจะ หาข้อมูลเยอะด้วยนะเหมือนกับศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ใส่ตัว และบางคนอาจจะรักสันโดษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น เรื่องของความรักนะ ความรักเนี่ย ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ารักสันโดษใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณมั่นคงกับการทำงานคุณยุ่งกับการทำงานคุณวุ่นวายกับเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยมันก็เลยจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยู่คนเดียวสบายกว่านะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของ ความรักในอดีตที่มันยัง ไม่ลงตัวหรือยังไม่ตกสะเก็ดเนี่ยคุณก็เลยยังไม่อยากเริ่มต้นกับใครใหม่นะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นการมีคู่เป็นคู่ที่ค่อนข้างมั่นคงนะก็คือเหมือนกับก็รักกันดีแหละค่ะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้รักกันแบบโรแมนติกหวานแหววแบบ เด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นการรักกันแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบผู้ใหญ่อะแบบแบบคุยกันคำสองคำรู้เรื่องอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งแบบออดอ้อนออซอกันอย่างเงี้ยไม่ใช่อารมณ์นั้นเลยโดยเฉพาะ2อาทิตย์นี้นะคะก็จะเป็นการพูดคุยแบบด้วยเหตุด้วยผลพูดคุยกันแบบ หลักการแบบถูกต้องเที่ยงตรงมั่นคงอะไรแบบเนี้ยเป็นคำพูดที่แบบผู้ใหญ่คุยกันนะคะไม่ใช่แบบว่าที่รักจ๊ะจุจิจ๊ะจ๋าอะไรงั้นไม่ใช่ไม่ได้เป็นแนวนั้นเลย2อาทิตย์นี้จะเป็นความรักที่แบบคุยกันด้วยเหตุด้วยผลซะมากกว่านะคะไม่มีความโรแมนติกสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ได้เสียนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะก็ถือว่าดีแหละเพราะว่าคุยกันแบบผู้ใหญ่ก็ดีนะคะก็ดี ส่วนเรื่องของการเงินนะคะการเงิน2อาทิตย์นี้ถือว่าทรงๆนะไม่ได้ลำบากอะไรมีกินมีใช้แต่ว่าเงินของคุณมาจากการทำงานล้วนๆเลยนะคะไม่ได้มาจากเรื่องของโชคลาภเสี่ยงดวงเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนไม่มีโชคอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าไปเสี่ยงเลยนะแต่ถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยฉันซื้อทุกงวดฉันถูกทุกงวดฉัน ไม่เชื่อหรอกก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือถ้าเป็นคุณเป็นพื้นดวงนะ มันพื้นดวงมันมีอยู่แล้วอะคนไหนที่จะ เป็นคนที่ คือบางคนจะมีลายมือที่เป็นลายมือถูกหวยอะค่ะคือถ้าคุณเป็นลายเส้นแบบนั้นอยู่แล้วเนี่ยยังไงคุณก็ถูกนะซื้อยังไงคุณก็ถูกคือดวงคุณมันเกิดมากับการที่จะมีโชคลาภแบบนี้มันก็ได้เพราะว่าอันนี้เราเป็นการเปิดไพ่ดูดวงกันแบบ กลุ่มใหญ่เนาะเป็นโดยรวมนะคะเพราะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เจาะจงเป็นคนไปนะคะแต่ถ้าเอารวมๆนะคนไหนที่ไม่มีดวง ก็อย่าเพราะว่าหน้าไพ่ไม่ขึ้นเลยนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยช่วง2อาทิตย์นี้ระวังเรื่องของ ปวดหลังปวดไหล่ ปวดบ่านะคะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมก็ได้นะหรือเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหลังอักเสบ กล้ามเนื้อไหล่ติดอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าปวดบั้นเอวปวดหลังอะไรพวกนี้เนาะระมัดระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของ อุบัติเหตุหรือความเจ็บป่วยที่เกิดจากข้อเข่าลงไปจนถึงเท้าเนาะบางคนอาจจะหกล้มเข่ากระแทกอะไรเงี้ยนะคะหรือเดินไปสะดุดชนโต๊ะชนเก้าอี้อะไรเงี้ยนะคะหรืออาจจะใครเป็นโรคข้อเสื่อมอยู่แล้วข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงมันจะมีโอกาสกำเริบขึ้นมาได้นะคะ ระวังเรื่องของ ความเจ็บป่วยที่เกิดจาก ช่องปากด้วยเนาะหรืออุบัติเหตุที่เกิดจากปากก็ได้นะเช่น ไปเดิน ชนอะไรแล้วปากแตกอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า ทานของร้อนแล้วลิ้นมันเบิร์นอย่างเงี้ยลักษณะนั้นนะคะหรือว่าเป็นร้อนในอะไรพวกนี้เนาะหรือเป็นโรคเกี่ยวกับ เหงือกก็ได้นะคะระวังดูแลความสะอาดของช่องปากระวังเรื่องกลิ่นปากด้วยนะคะ ส่วนใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจอยู่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะว่าอาจจะมีเรื่องของหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจหรือว่าหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะอะไรพวกนี้นะคะคือถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่แล้วระวังเรื่องของอาการกำเริบเพราะว่าถ้าคุณเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วอยากให้หายาหรือหาอะไรที่มันอยู่ใกล้ไม้ใกล้มือนะคะหรือคนใกล้ชิดที่สามารถหยิบช่วยเหลือคุณได้ทันเพราะหัวใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายเนาะถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้ว ทานยาไม่ทันหรืออะไรมันก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงถึงชีวิตได้ค่อนข้างสูงนะคะก็ระมัดระวังกันด้วยนอกนั้นก็ ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลอุบัติเหตุใหญ่ๆหรืออุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีนะคะโดยรวมๆแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่าเหนื่อยในเรื่องงานนะคะเหนื่อยใจแล้วก็เหนื่อยกายด้วยนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมีนถ้าคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมและคลิปแล้วชอบนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะคะจะเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆที่มีเข้ามาให้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ การกดไลค์กดแชร์ที่ผ่านมาด้วยนะคะขอให้ชาวมีนทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งมีโชคมีลาภนะคะและสุขภาพแข็งแรงแล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ